ออกตัวเลยว่าพลังประชารัฐไม่มีนโยบายความคิดสร้างความแตกแยกในสังคมเมื่อถูกถามถึงเหตุการณ์พีคเมื่อวาน สิบเอ็ด พฤศจิกายน ม็อบเสื้อเหลืองที่จังหวัดนครศรีธรรมราชปิดล้อมรถที่เข้าใจว่าเป็นของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้ากลุ่มก้าวหน้าขณะลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งอบจ.โดยเสี่ยแฮงอนุชานาคาไสยในฐานะเลขาพรรคมองว่าเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นที่มีหลายฝ่ายอยู่ในสังคมเดียวกันที่เห็นต่างที่เหตุการณ์นี้ไม่ใช่การลุกลามบานปลายไปยังการเมืองท้องถิ่นแต่เป็นการเมืองใหญ่ที่แต่ละฝั่งมีความสุดโต่งดังนั้นต้องหาวิธีประนีประนอมและส่วนตัวไม่คิดว่าปัญหาจะรุนแรงขนาดนี้เรียกว่าต้องรีบออกตัวหลังจากที่ก่อนหน้านี้พรรคแกนนำรัฐบาลพลังประชารัฐถูกโยงตัวละครนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ที่เป็นแกนนำเคลื่อนไหวที่จังหวัดนครศรีธรรมราชผ่านตัวละครอีกคนที่อยู่ใกล้คอยเสนอการวิเคราะห์ทิศทางสถานการณ์การเมืองให้ศูนย์อำนาจสามปอโดยเฉพาะบิ๊กป้อมที่อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ทั้งแกนนำพรรคตั้งแต่รัฐมนตรีสสเคยออกมา action ในการจัดมวลชนเสื้อเหลืองออกมาแสดงความจงรักภักดีที่ต่อมาหลังจากที่ลุงป้อมไปเยือนน้องรองบิ๊กป๊อกที่กระทรวงมหาดไทยก็เริ่มชัดในทิศทางกิจกรรมเหลืองตั้งแผ่นดินแต่ละจังหวัดคู่ขนานไปกับของพระเอกบินที่นัดวันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี้แต่กลับเกิดเหตุการณ์ที่ดูแรงจนหลอนย้อนไปถึงภาพอดีตเสื้อแดงล้อมรถนายกอภิสิทธิ์ปีห้าสามตัดสลับกับภาพม็อบเสื้อเหลืองปกป้องสถาบันพศนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและในมอรามที่กระทบกระทั่งหลายรอบกับม็อบเด็กไม่นับรวมเหลืองบางกลุ่มที่อดีตกุนซือรองนายกนิยามว่าเหลืองการเมืองที่เสนอชัดดาวรัฐประหารในจังหวะที่เด็กเคลื่อนทะลุเพดานจากข้อเรียกร้องสามข้อคือลุงลาออกแก้รัฐธรรมนูญและปฏิรูปสถาบันที่สองข้อแรกโดยเฉพาะข้อสองที่ยังถูกสสรัฐบาลและสวดึงเชงหรือภาษาเด็กว่าแก่งกันหลายรอบแม้กระทั่งล่าสุดที่ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความจนเป็นชนวนสู่ข้อสามจนทำให้หลายฝ่ายประเมินว่าส่งผลให้ม็อบเด็กขาลงประกอบกับการเริ่มรุกดำเนินคดีแกนนำทำให้ม็อบฝ่อลงยิ่งสมช.ออกมาสรุปสอดรับก็ยิ่งทำให้ลุงสบายใจขึ้นบ้างแต่ก็ยังมีฝ่ายการเมืองสสและสวที่ถูกมองว่ายังไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงการเมืองจากที่ออกแบบไว้ตามรัฐธรรมนูญ หกสิบ ทำให้เกมแก้รัฐธรรมนูญเริ่มออกท่าจะเป็นแกงโฮะที่ผสมสารพัดแกงบวกพริกเหลืองการเมืองรสเผ็ดอันตรายทำให้ลุงที่ไปรับปากไว้ว่าจะแก้ให้เสร็จในเดือนธันวาคมนี้ต้องลำบากใจ แถมอาจสุ่มเสี่ยงที่จะกลายเป็นข้ออ้างของม็อบเด็กที่จะออกมาทะลุต่อไม่รอลุงอีกครั้งแม้จะมีแกนนำม็อบเปรยถึงแนวทางประนีประนอมให้คิดโดยจะมีการชิมรางชุมนุมจากม็อบเด็กนักเรียนวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการเพื่อเคลื่อนไปอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่ฝ่ายความมั่นคงก็รอประเมินเชิงปริมาณเช่นกันทั้งหมดทั้งมวลต้องติดตามว่าปฏิบัติการม็อบไล่ธนาธรที่เมืองคอนที่ผู้ใหญ่กุนซือบอกว่าอาจจะเป็นโมเดลขยายทั่วประเทศทุกจังหวัดจะส่งผลกระทบอย่างไรกับฝ่ายใดบ้างและจะบานปลายข้ามไปสู่การสร้างเงื่อนไขม็อบชนม็อบที่ไม่มีใครอยากให้เกิดหรือไม่กับม็อบเด็กที่เห็นต่างผู้ใหญ่จากนี้ในจังหวะที่สถานการณ์ม็อบเด็กก็ยังคงยืนยันไปต่อท่ามกลางการจับตาไปยังไทม์ไลน์ข้างหน้ากับสัญญาณที่จะปรากฏผ่านผลการประชุมสภาเพื่อพิจารณายติแก้รัฐธรรมนูญวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนและวันที่ สอง ธันวาคมที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยปมลุงอยู่บ้านหลวง